นี่ครับวิธีทำ YouTube ของผมนะครับ
เฮ้ย
ผมจะทำแบบง่ายๆนะฮะ ทำแบบง่ายๆแบบ ง่ายๆเลยครับแบบบ้านๆนะไม่ต้องไปอะไรมาก ไม่ต้องไปมีแคปชงแคปชั่น ไม่ต้องมีอะไรเหมือนที่เขารวยแล้วทำกันนะฮะ อันนี้เราทำแบบธรรมชาติขึ้นมาเลยนะครับ จากคนที่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วคิดจะทำอะไรก็ทำเลยนะฮะทำแบบง่ายๆไม่ต้องไปตัดต่อนะฮะไม่ต้องไปตัดต่อให้เสียเวลานะครับ เราคิดอะไรได้เราก็จัดเลย ก็คือว่าสมมุติว่าเราชอบทำกับข้าวใช่ไหมครับเราก็ทำกับข้าวไปเลย แล้วก็ถ้าไม่มีใครดูเราก็เปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ลองสามอย่างสี่อย่างห้าอย่างไป ถ้ามีคนไหนชอบอันนั้นเยอะๆก็แสดงว่านั่นแหละ มันคือทางของคุณ เพราะว่าทำแล้วมันมีคนดูเยอะ นะฮะพอคุณสำเร็จแล้วคุณก็จะมีโฆษณาเข้า มันก็จะเปิดสร้างรายได้ให้คุณ ก็แรกๆผมก็ ทำลองผิดลองถูกเหมือนกันนะฮะ ก็คือทำไปเลย ผมถ่ายแบบมั่วๆลงไปเลย แต่อยู่ดีๆแม่งฟลุกเว้ย จะบอกให้ จะบอกให้นะผมฟลุกอะมีคนติดตามผมมาหนึ่งพันแปดร้อยคน เออ ตอนนี้นะ แล้วมีการดูเกินสี่ สี่พันชั่วโมงละ เออ ผ่านกฎกติกาของ YouTube แล้ว เออ ง่ายๆ ไม่ต้องไปท้อแค่นั้นแหละ เออ ถ้าคนไม่ท้อทำอะไรก็ได้ เนาะ โอเคปะ บ๊ายบาย น่ารักมากครับ